กูว่ากูต้องมวยหัวตัวเองด้วย
ไม้อะไรดูหน้าดิเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกระเด็นไกลจัดอะ
หนึ่งสองสาม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มึงอย่าพึ่งนะ เหมือนตอนเนี้ยตามันอะแบบเลือดตกยางออกแล้วก็แบบไหลไปถึงจมูก สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับ maeylin อีกแล้วนะคะ แล้วก็
แพ้ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาย้อนความหลังนิดนึงเนาะเราก็จะมา
ทำอะไรคะ
ฝึกวิชาศิลปะสักนิดนึง้
โอ เป็นไงตอนสมัยก่อนอ๋อ
นะ ไม่เคยได้เกรดต่ำเลยได้แบบว่าได้เกรด
อ๋อ
A 4บวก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 โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ art 101 นั่นเองนะคะแต่วันนี้เราจะมาทำศิลปะ
ใช่
จะมาทำง่ายๆ มันก็ไม่ใช่ใช่ปะ เราก็จะมีคอนเทนต์แล้วก็challenge นิดนึง
ยังไงพี่เหมย
ก็คือที่นี่นะคะ ก็จะมีปาสีมีอะไรนะแพนดอม
อ่าที่มันแขว่งแขว่งวะ
ที่มันแกว่งๆ แต่ว่าก็คือแบบถ้าแกว่งให้ของเขามันก็จะดูง่ายไป เราก็จะต้องแบบใช้อะไรในร่างกายของตัวเองนะคะ ในการทาและก็การลงสีวันนี้นั่นเอง ซึ่งเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเคเราเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว เราอะไม่มีความรู้เลยว่าต้องแบบเข้ามาแล้วเราต้องทำยังไงต่อทำไงบ้าง1 2 3 4 ขั้นตอนในที่นี้
ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่art101ค่ะ เรามีงานศิลปะให้ลูกค้าทำสองประเภท
ค่ะ โอเค ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเราสองคนเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนขั้นตอน
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เพื่อป้องกันการเลอะเปลี่ยนรองเท้าก่อนเลยค่ะ
โอเค
เปลี่ยนรองเท้าเสร็จก็เปิดล็อกเกอร์ เก็บของในล็อกเกอร์ แล้วก็
เก็บ
จำเบอร์ตัวเองด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมใช่จำเบอร์
อ่ะพอเราเก็บของเสร็จแล้วเราก็ยังไงต่อ
ค่ะเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพาลูกค้าค่ะ เดินไปโซนพิเศษของเรา
มีกี่สีนะ29นับให้
29 29สีค่ะ มี29สีไม่ซ้ำกัน
นับแล้วนับแล้ว
ทำงานทำการบ้านมาดีทีเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแนะนำลูกค้าก่อนให้ลูกค้าเลือกก่อนว่าลูกค้าเดินเข้ามาแล้วอยากได้ผ้าใบไซส์ไหน อันนี้คือไซส์40คูณ 40 อันนี้
อันนี้
40 60 ค่ะ
ไซส์นี้
แล้วเราก็จะมีไซส์ยักษ์ยักษ์
อ่ะไซส์นี้คือไซส์อะไร
ไซส์70 90 ค่ะ
70 90 แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งค่ะพี่คะ โอเคไซส์นี้คือ
อันนี้คือ 60 80เล็กกว่านิดนึง
60 80 แล้วก็มีไซส์นี้เนาะบอกไปแล้ว ก็มีทั้งหมดกี่ไซส์นะ4 ไซส์
สี่ไซส์ให้เลือก
ก็แล้วแต่ว่าใครอยาก
ใช่
ได้ไซส์ไหน
อยากได้ไซส์ไหนหมดอันนี้ค่ะหมดอันใหญ่
โอ้โห
ใหญ่ใหญ่จะ challenge พี่ยังไม่รู้นี้ก็ได้
ใหญ่ไป แบบมินิมอลอะไซส์นี้หรอ โอเค วันนี้เราจะเลือกไซส์นี้ขนาดเท่าไหร่นะคะ
60 40ค่ะ60 40
โอเค วันนี้เราจะใช้ไซส์นี้ทั้งหมด 2 ไซส์นะคะ แล้วก็สีถ้ามาในที่เนี้ยเราสามารถเลือกได้กี่สีคะต่อ 1 คน
ก็ 6สีค่ะ
6 สีต่อ 1 คนเยอะมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเราจะเลือกอ่ะมันก็จะดูง่ายไป
ต้องทำยังไงอะพี่เหมย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ random สีโดยเราจะใช้แอปในการช่วยเราว่าเราจะได้สีอะไรมาก
อ่ะฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา random เลือกสีกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแจกอาวุธก็ให้กันคนละ1อันนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าใครได้สีอะไรเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองเนาะว่าจะใช้สีอะไรมั่งอ่ะ
อ่ะ
random สีก่อนเลย โอเค ใครจะเป็น random คนแรก
พี่เหมยก่อนแล้วกัน
มา
เลือก6สีนะคะ
เลือกทั้งหมด6สี เริ่ม 3 2 1
19 10 29 26 5 14 ไป
โอเค ได้สีตามนี้ไปแปะก่อน
แปะก่อน
เลือกงั้นเลือกเป็นสีชมพูโพสต์อิทสีชมพูแล้วกันเป็นสัญลักษณ์เป็นของตัวเอง ได้แล้วโทนสีของ maeylin นะคะ random คนต่อไป คุณแพรไป 2 1
อันนี้อะไรนะ
24 25 26สีเหมือนกันนะอะไรวะ
24 5เฮ้ย วัดแมว
มา คนสุดท้าย
นี่เหรอ
ใช
ใช่
่ ทั้งหมด6คนละ6สี ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสีนะใส่ตะกร้ากันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนทาสีเฟรมค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้สีเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนี่ของแพรแม่สีของน้องแพรนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ สีของคุณแทนก็จะเป็นโทนนี้ สีของ maeylin ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคแต่ก่อนที่เราจะทาสีอะ
ชอบสี
เราจะใช้มือทาสีอย่างนี้หรอ ทาสีพื้นเฟรมแบบนี้หรอ มันง่ายไปปะ
เราได้ทำการใส่ในนี้แล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอใบโอใบน้อยออก ใครออกคนแรกคนนั้นเป็นคนที่หนึ่งโอเคปะ
ได้เอาหน่อย
น้อยออก กูจะโอใบทำไม
ชนะคนที่สอง
ชนะคนที่สาม
ชนะคนที่สาม
ชนะคนสุดท้าย
ชุบเดียวเหรอ
ชนะคนสุดท้าย
ชุบเดียวหรือ
ชุบเดียว
ทีเดียวเลย
หนึ่งสองสาม เอาที่สองที่สาม
แต่แม่งจริงๆแล้วแม่งเตรียมมาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
บันทึกแล้วกดตรงนี้
มาครับ วาดโดยใช้ของเหมยหลิน หัว
หัว
โอ้โห ตัดผ่าเนาะ
มาคนต่อไปคือเราใช่ไหม
มึง
ใช่
เราต้องซ่อน
ต่อไปครับ
กันใช้แขน
ผมไม่ต้องหมุนแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องหมุนแล้ว
ไม่ต้องหมุน
ไม่ต้องหมุนแล้ว
ของคนที่สามก็คือหัวเข่านั่นเองค่ะ
หัวเข่านั่นเองค่ะ
รับ item ของเจ้าไป
แบะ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  ปึ๊บกูขอประมาณนี้แล้วกัน
เริ่ม
กูว่ากูต้องมวยหัวตัวเองด้วย
<laughs> เฮ้ยทาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เติมสิบแล้วเอาหัวจุ่ม
โอ้ยเหนื่อย
แขน
มาเสร็จแล้วค่ะทุกคน เย
เป็นไงบ้าง้คะพี่เหมย
มึงเหมือนกูแบบ
จะตายเลย
ไอ้เหี้ยใกล้จะตายอยู่แล้วอะตอนเนี้ย มานี่เตรียมอาวุธเอาฝั่งไหนมึงมาเลยฝั่งนี้อย่างนี้เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ป้า <laughs> อย่างนี้ก็คืออย่างนี้เหรอ
อ๋อเหรอ
เอาวันนี้
เริ่ม เปล่า
กูจะหลบแล้วเมื่อกี้
เปล่าเลยตกอุทาน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไม่เอาหน้าแข้งเอาหัวเข่านะ
ได้ ได้เลย
รอบโรงแรมก็เจ็บ
โอ้ยขาโอ้ย
เทไปเลยปะเทอย่างนี้เลยปะ เทอย่างนี้เลยปะ
โอ้ย
เหมือนหมากำลังคัน
โคตรเทียบเปรียบเทียบเลย
อะไรดิ
แต่สีเขาเนียนจริง
แต่สีเขาเนียนนะเว้ย
แมวกบขี้แมวกบขี้
เหมือน
นี่ขนาดหัวเข่าเขายังแบบว่าเนียนกริบขนาดนี้นะ
พอละไม่ไหวละไปเลย
ยกมือนะคะ
เปิดเอกเปิดเอก
มาน้อยออก คนแรกคณะคนที่สองนะหนึ่งสองสาม คณะคนที่สองค่ะตรงไหนตำแหน่งไหน
ย้ายเข้าเฟรมนี้ดีกว่า กล้อง speed เฮ้ยสวย
ไม้อะไรดูหน้าดิเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกระเด็นไกลจัดอะ
เฟรมมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลองมาปาเองนะเดี๋ยวลองมาปาเองเดี๋ยวลองมาปาเดี๋ยวรู้เลย
โอเค โอเคเมื่อกี้คือแบบว่าเห็นแล้วว่า ความ damage มันรุนแรงขนาดไหนซึ่งกูบอกเลยว่ากูนั้นน่ะ ถึงนี่เลย
ปรากฏว่าก็
กระสุน
กระสุนเมื่อ
ทีละลูกว่าทีละลูกเอานี่
กี้กูไปทำเพิ่มมา
หนึ่งสองสาม
ปลาเบาไปเหรอ
เออ
หนึ่งเดาะ ลูกสุดท้าย
แรงเลย
ลูกสุดท้ายน้ำเยอะอยู่นะ
ทีเดียวเอง
มีแค่อันเดียวเอง
ปล่อยให้มันย้อยก่อน
ตาคุณแพ้ค่ะ
มาค่ะ
เลิก
ก็คือเมื่อกี้เขาใช้3ถุงใช่ไหม แต่นี้คือมีแค่2ถุง
เดี๋ยวสองถึงเอง
เออสองถุงเองเลย
ปากไหมปากไหม
เฮ้ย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 
มีจุดเดียวนะแต่ละคน
เดี๋ยวต่อไปเราจะแก้มือด้วยการสะบัดสีแต่ว่าเราจะสะบัดสีแบบง่ายๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้ป่ะ
อ่ะฮะ
เราต้องปิดตาแล้วก็สะบัดสีค่ะเรามีพ็อปแล้วก็อุปกรณ์นั่นก็คือปิดตานะคะทุกคน
ดีก่อนได้ปะ
เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละตำแหน่งนี้แหละ
ปั่นยังดีก่อนไหมน่ะ
เออใช่ต้องปั่นจิ้งหรีดก่อน
กี่ทีอ่ะ
สามที
สาม
โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้นี่
เออถูกต้อง
เออใช่ใช่
ชี้ไหมชี้ไหมชี้ชี้ดิชี้
นี่
เออ
อ่ะนี่นะ
โอเคโอเค ไหนสีอ่ะ
เออนั่นแหละอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมือ เออ
ไอ้นี่ซ้ายไปลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ซ้ายแบบว่าผนังอะ
กลางหน่อยกลางหน่อย เออกลางหน้าเลย
เออ
โอเคพอ
เปิดตาดูผลงานค่ะ เป็นไงคะคุณว่าผลงานคุณเป็นยังไงอะคุณแทน
โอเคอยู่แต่เลอะชิบหาย
maeylin พร้อมยังจ๊ะ
มองไม่เห็นเฮียเลยเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังคุณลืมทำอะไรหรือเปล่า
ปั่นจิ้งหรีด
คุณลืมทำอะไรหรือเปล่า
มันปั่นจิ้งหรีดยังไงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆลองชี้ดูเดี๋ยวผมบอกลองชี้ดู
นิ่งก่อนนิ่งก่อนใจเย็นก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ใช่
ลองยืนให้ตรงก่อน
โอ้ปะโถปะเถปะจูเจ้าวะ นี่เลยเหรอ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม ไปไหนอ่ะ
อันนี้ซ้ายไปอันนี้ซ้ายไป
ซ้ายไปก็ต้องอันนี้
บนกว่านี้หน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สีแดง อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว พอละโอเค มึงกูปาไปไหนอะ ดูเป็นแบบว่า พระจันทร์แล้วก็เป็นดวงดาวเป็นกลุ่มดวงดาวอันนี้อาจจะเป็นจักรวาลสักแบบว่าสักพลูโตหนึ่งอันนี้ก็เป็นแบบว่ากลุ่มแบบ ดาวหางลูกเล็กลูกน้อย
ไปแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
อ๋อโอเคมา
ซ้ายมือปะ
เอาตำแหน่งไหนเอาตำแหน่งนี้เนาะ
เอาปั่นจิ้งหรีดก่อนปั่นจิ้งหรีดก่อน
ปั่นจิ้งหรีดก่อนเอาตำแหน่งนี้แหละมึงปั่นก่อน แปรงอยู่นี่
งานกูอยู่ไหน อันนี้เหรอ
เออใช่ใช่
อันนี้1 2 3
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มึงอย่าพึ่งนะเหมือนตอนเนี้ยตามันอะแบบเลือดตกยางออกแล้วก็แบบไหลไปถึงจมูก โอเคเปิดตาได้
เป็นไงครับกับผลงานตัวเอง
อุ้ยสวยสวยมาก
ก็เรียบร้อยแล้วต่อไปนะเราจะไปทำแพนโดลัมกันนะคะโอเคเดี๋ยวไปกันเลย โอเคค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำแพนโดลัมกันในนี่ก็คือที่แบบว่าเวียงเพราะว่าเหมือนที่เขาบอกว่าเขาจะใช้หลักการฟิสิกส์ใช่ไหมเป็นแบบแรงโน้มถ่วงในการแบบการทำภาพอันนี้แล้วก็โต๊ะ
ที่เวียง อ่า แล้วก็จะเป็นเส้นๆ
ใช่แล้วโต๊ะเนี้ยมันก็จะหมุนได้โอเค
ตกปะเนี่ย
มาเริ่ม เป็นไงผลงานสวยนะ
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
สวยนะ
แป๊บนึงจะอ้วกแล้วตอนเนี้ยลองขึ้นไปดูเดี๋ยวรู้เลย
ดูอีก ขอแบบเร็วอีก step หนึ่ง ขอเร็วกว่านี้ได้ปะ เชื่อปะตรงไหนที่สวยที่สุดรู้ปะตรงนี้ มึงตรงนี้สวยที่สุดตรงนี้คือ abstract ที่สุดแล้ว เชื่อกูดิตรงนี้คือสวยที่สุดเสร็จแล้วค่ะ โอเคไปคนต่อไป
ต่อไป
คนต่อไป
ไปอยู่
ฉันว่าฉันอยากได้แบบเธอมากกว่า
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรา3คนในการทำวันนี้นะเล่นอะไรอ่ะ <laughs> โชว์มือหน่อยโชว์มือหน่อยโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา3คนด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราใหม่ในรอบหน้านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากนะคะabstract แบบเรานะคะก็สามารถค่ะมาได้เลยที่ไหนคะ
art101 ค่ะ
เก่งมากโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากได้โค้ดส่วนลดนะคะก็พิมพ์โค้ดส่วนลดนะคะส่งเข้าไปใน LINE add ของร้านได้เลยนะคะ ก็ลดไปเลยค่ะ 15% กันเลยทีเดียว เหลือราคาเริ่มต้นเพียง 670 บาท แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน